สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่นะคะก็ได้มาเจอกันอีกครั้งนะคะกับ Suree Channel นะคะ อี พี นี้นะคะเราจะมาทำอะไรกันคะ
มาทำเทียนหอมครับผม
ใช่ค่ะแต่ว่ามีแค่หนึ่งอันนะคะคือห้ามพังเด็ดขาดในที่นี้มีใครเคยทำมาก่อนบ้างไหมคะเทียนหอม
ไม่เคยทำเลยคุณผู้ชม
นี่จะเป็นครั้งแรกของพวกเราเลยนะคะซึ่งเราก็สั่งมาจากใน Shopee เนาะตอนนี้เขาก็แบบสั่งสั่งทำง่ายมากๆเลยถ้าจะทำเทียนหอมเขามีทุกอย่างให้เลยใช่ไหมคะคุณ
ใช่
มีอะไรบ้างคะ
อ่ะ
แนะนำอ่ะอ่าน
แล้วก็จะมีคู่มือมาให้นะครับว่าเราเนี่ยต้องเริ่มจากอะไรแล้วก็มีวัตถุดิบหรือว่าส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับอันแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นซอยแว็กแล้วก็สีสีเขาจะเป็นแบบนี้นะครับก็ให้เราเลือกว่าเราอยากได้เฉดไหน
คือสี อันนี้มีสามสีเนาะ
อ่ามันแบบบล็อกเกอร์
มันเบอร์เกอร์
อ่าแล้วมือใหญ่มากมันก็จะมีสีต่างๆให้เราเลือกเอานะครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีแม่พิมพ์เค้กนะคะ
ตัวนี้ครับเป็นซิลิโคนนะครับ
ค่ะแล้วก็จะมีประมาณนี้เนาะสามอันแล้วเราจะละลายเทียนยังไงวะ
เราต้องมีหม้อ <laughs> เรามีหม้อหรือเปล่า
เราต้องมีถ้วยเธอมีถ้วยหรือเปล่าได้เลย
แล้วก็นำที่นั่น
แล้วนะคะเขาก็จะมีกลิ่นซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยบิวเลือกเองนะคะว่าจะกลิ่นวานิลาเราจะเริ่มทำกันเลยไหมคะคุณ
เริ่มเลยค่ะคุณผู้ชม
เรามาลองกันค่ะถ้าพังก็คือพังไปทีเดียวเลยนะคะมันจะไม่
พังก็คือเฮียเบอร์ค่ะ
มันจะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะคะเพราะบิวซื้อมาแค่หนึ่งอันเนี่ยเนี่ยทุกคนมันก็มีแบบของตกแต่งมาให้นะมันน่ารักมากๆเลยของเหรอเปล่าดิฉันค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะระหว่างที่เราให้น้องนะคะไปเอาถ้วยนะคะเราก็นั่งรออยู่เฉยๆก่อนนะคะ
เขาบอกว่าปัญหาที่พบบ่อยเนี่ยอาจจะมีปัญหาที่แบบว่าหน้าเทียนไม่เรียบด้วยนะคะ แล้วก็อ๋อเราต้องใส่ตอนที่อุณหภูมิมันไม่ร้อนมากเลยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเทียนก็จะไม่หอม
อย่างแรกนะคะเทซอยแว็กนะคะลงไปในถ้วยนี้ให้หมดเลย
ค่ะคุณผู้ชม
นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเราก็เทลงไปแล้วตืดๆตอนนี้นะคะเราจะไปใส่ไมโครเวฟค่ะอีกสี่นาทีเจอกันนะคะว่ามันจะเป็นอย่างที่เราต้องการหรือเปล่าไปค่ะคุณน้องคุณพี่คะเนี่ยจะใช้สีอะไรดีคะคุณพี่มันมีสี
ม่วง สีเหลืองแล้วก็สีชมพู
เราจะทำเป็นเค้กนะคะวันนี้เราจะทำเป็นเค้กใส่ในนี้ใส่ในกล่องปิกนิกของเรา นี่นะคะคือแม่พิมพ์ที่ทางร้านเขาให้มานะคะนี่ต้องบอกเลยนะคะว่าบิวเนี่ยไม่เคยทำขนมไม่เคยทำอะไรเลยนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะมาทำเทียนหอมกันแล้วอันนี้ก็ไม่เคยทำซึ่งนี่ก็ไม่เคยทำกันค่ะทั้งหมดของทุกคนมันคือครั้งแรกนะคะ
ไม่มีใครเคยทำค่ะเป็นผู้บริโภคอย่างเดียว
<laughs> ตอนนี้นะคะมันสี่นาทีหรือยัง
มันยังไม่ติ้งค่ะปรากฏว่าไม่ได้เสียบปลั๊ก
<laughs> ไปเช็คนะคะไปเช็คอีกรอบส่วนคนนี้นะคะก็คือมานั่งดูความสำเร็จของพวกเรานะคะจริงๆอ่ะคนนี้นะคะเขาเป็นคนที่เก่งศิลปะมากเลยนะคะสมัยเด็กสมัยนี้ก็คือไม่เก่งอะไรแล้วนะคะนอนนอนเก่งอย่างเดียวอุ้ยเธอแต่กลิ่นวานิลามันหอมมากๆอ่ะให้ดมให้ดมหอมมาฉันชอบกลิ่นอะไรอย่างกลิ่นแบบขนม อาจจะฉุนหน่อยเออแต่มันหอมเนาะ
เออมันเหมือนกลิ่นขนมเลยอ่ะเออ
เออ ทุกคนกลิ่นวานิลานะคะคือหอมมากเดี๋ยวบิวอ่ะจะขึ้นไว้ใต้คลิปนะคะว่าซื้อมาจากร้านไหนเพราะว่าอุปกรณ์ของเขาเนี่ยคือให้มาครบมากๆแต่ว่าบิวผิดเองที่แบบไม่ได้ศึกษามาก่อนมันต้องเตรียมถ้วยเตรียมน้ำร้อนเตรียมอะไรอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือหน้างานจริงๆนะคะ ก็คือมาแล้วค่ะนี่จะให้ดูนะคะว่ามันอะละลายเป็นแบบนี้เลยเป็นน้ำเลยโดยที่เราไม่ต้องไม่แทบจะไม่ต้องคนเลยนะเนี่ย
เสร็จแล้วเราก็นำเทียนที่ละลายแล้วใส่สีผสมที่ต้องการ ค่อยๆใส่ทีละนิดเพื่อให้สีเป็นพาสเทลค่ะ
แบ่งเป็นสองถ้วยนะคะถ้วยหนึ่งจะเป็นตัวเค้กอีกถ้วยหนึ่งก็จะเป็นตัวที่จะทำเป็นที่ราดหน้าเค้กนะคะเดี๋ยวเราจะ
จะได้ พนักเส้นใหญ่เส้นหมี่ดีคะ
เราต้อง เส้นเล็กค่ะ <laughs> นี่นะคะเราจะทำให้มันออกมาเป็นแบบนี้นี่นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออตา
ซึ่งเทียนเนี้ยมันก็คือเป็นเทียนที่แบบทำมาจากธรรมชาติก็จะแบบ
ใช่มันหอมเนาะ
ไม่มีสารพิษไม่ toxic ต่อร่างกาย
มันมี ใช่เธอแล้วแค่นี้พอเหรอนี่คือทำเป็นน้ำราดเลยอ๋อโอเคนี่นะคะตอนนี้เราก็แบ่งเป็นสองถ้วยแล้วเรียบร้อยนะคะต่อไปก็คือเราจะเอาสีเหลืองจากคุณน้องเตรียมพล
อันนี้คือข้างหน้าไง
เตรียมมนุษย์ค่ะ
อะไรอ่ะ
เตรียมคน
What?
นะคะแล้วก็ค่อยใส่นะคะด้วยกัน
ไม่ต้องใส่ทั้งหมดนะครับให้
เขาบอกว่าเออค่อยๆใส่หัก
อืมค่อยๆใส่
หักทีละนิด
เห็นไหมคะคุณผู้ชมนี่ไหมเห็นไหมว่าสีมันจะค่อยๆละลายเห็นช้อนบ้านมันเริ่มมีสีเหลืองแล้ว
เออจากตอนแรกนะคะน้ำมันจะเป็นสีใสๆเหลืองอ่อนแต่ตอนนี้มันก็คือเหลืองมากนะคะเหลืองพอๆกับไอ้สีนี้ของมันเลยนี่นี่คือเราหักใส่ไว้แค่นี้เดียวนะคะเดี๋ยวใส่อีกนิดนึงไหม
นี่ก็เหลืองแล้วนะ
อีกนิดนึงไหม
ถ้าอยากถ้าอยากเขาบอกว่าถ้าอยากดูสีให้เอามาหยอดที่กระดาษสีขาว
เรียกกระดาษสีขาวอะ ว่ามันจะเหลืองเป็นแบบไหนเราต้องการเหลืองแบบขนมนะคะไม่ใช่
เหลืองนี้คือเหลืองไหน
ก็จะเป็นเหลืองประมาณเนี้ยเหลืองอะไรนะ
อันนี้เหลืองอ่อยค่ะ
เหลืองเข้าพรรษา บาป ใส่อีกประมาณนี้นะคะมันก็จะเหลืองเข้มไปปะวะ
ใส่ไปเลย
โอเค แนะนำนะคะว่าอย่าให้มันเหลืองมากเพราะฉะนั้นมันเพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะไม่เหมือนเค้กค่ะ
ซึ่งมันนี้ตอนนี้มันเหลืองมากแล้วค่ะ
<laughs> ตกลงเอาสีข้างหน้าเป็นสีม่วงหรือว่าสีชมพู
เราใส่ชมพูก่อนไหมถ้ามันเลยก็ม่วงเลย
ถ้าไม่ก็ผสมสีไปเลยแล้วก็หักแค่นิดเดียวพอนะคะ
ใส่มา อันนี้นี่นี่นี่เนี่ยเห็นสีชัดขึ้นเพราะว่าเป็นถ้วยสีใส
ชุบ งั้นอันนี้เราใส่แม่พิมพ์เลยไหมเดี๋ยวมันเย็นแล้วมันไม่เซ็ต
ไม่มันต้องผสมกลิ่นก่อน แต่ว่าต้องรอให้มันเย็นก่อนเขาบอกว่าต้อง
อ๋อถ้ามันถ้ามันร้อนเกินมันจะไม่ห่อมนะคะเราจะไปเข้าไปอีกรอบนะคะตอนนี้ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นค่ะเพราะว่าอีกถ้วยหนึ่งอะที่เราแบ่งไว้อะมันเกิดอาการเย็น
ให้มัน ใช
เย็นก่อนถึงคิวนะคะเราเลยต้องไปเข้าเวฟอีกรอบนึงประมาณหนึ่งนาทีค่ะ ซึ่งระหว่างนี้นะคะเราก็รอไอตัวตัวเนื้อเนื้อเค้กของเราเย็นขึ้นนิดนึงเพื่อที่จะใส่กลิ่นวานิลาลงไปซึ่งกล่องนี้นะคะเราก็สามารถตกแต่งเองได้อีกนะคะเพราะว่านี่เขามีสติกเกอร์มาให้นะคะหรือว่าถ้าเรามีสติกเกอร์ของเราอยู่แล้วอะก็เอามาแปะแปะกล่องเพิ่มได้ เพราะมันน่ารักมากๆ
นี่นะครับเทียนที่เราเอามา
เป็นสีชมพูยัง
เนี่ยมันก็จะเริ่มค่อยๆละลายถ้าเทียนมันร้อนเนี่ยเราก็คนให้สีมันละลาย
เธอแน่ใจนะว่าเค้กมันจะไม่ colorful เกินเทียนของเรานะคะก็จะบ่งบอกความเป็นเรานะคะ ใส่เข้าไปค่ะ คือตอนนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นบิวเนี่ยก็ได้มาที่คอนโดของน้องนะคะคือพี่คนนี้เขาก็มาด้วยนะคะ คนเราสองคนอะตั้งใจมาทำคอนเทนต์นะคะ แต่พี่คนนี้คือตั้งใจมาทำการบ้าน
ชีเป็นนักเรียนอยู่ค่ะ
ชีเป็นนักเรียนอยู่ค่ะ
ชีเรียนหนังสืออยู่ อนุบาลสอง
เราฉันข้ามอนุบาลสองมาไงฉันเลยต้องมาเรียนอนุบาลสองต่อ
เออ
กลับมาที่เทียนค่ะ
อืมคือเทียนเราอะจะออกมาเป็นสีไหนกันคะคุณทิว ลืมแนะนำนะคะว่านี่เป็นน้องชายนะคะ ชื่อว่าทิวนะคะแล้วก็พี่ข้างหลังนะคะ
สวัสดีครับ
ชื่อว่าปิงปองนะคะพวกเราเป็นเพื่อนบ้านกันตั้งแต่เกิดนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> จนถึงตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนบ้านกันอยู่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้คืออยากให้กลิ่นนี้ออกมาเยอะๆ ฉันจะใส่ไปครึ่งขวดว่ามันจะฉุนไหม
ไม่หรอกของอันนี้ไม่ละลายดีเลย
เขาบอก ไม่ละลายดีเหรอ
อืม
รู้เลยนะเป็นคนที่ไหน
เอาก็ยังไม่ละลายดีไง
รู้เลยนะคะว่าเป็นคนที่ไหนมาจากไหนล่ะคะ คุณพี่เป็นคนจังหวัดอะไรคะ คุณพี่เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
เป็นคนเชียงรายโดยกำเนิดนะฮะ เวลาพูดไทยเราก็จะติด accent หรือว่า
อืม
tense ที่เป็นแบบว่าคำเมืองนิดนึง
อืม เทียงมันยังไม่ละลายดีนะคะ จริงๆก็คือมันยังไม่ละลายแค่นั้นนะคะ ดีคือสร้อย <laughs> ไม่ละลายดี
<laughs> คนเมืองร้อยเปอร์เซ็นต์มา
ห้าสิบห้าองศาหรือยัง
เริ่มเลย
นี่นะคะเราจะทดลองดูเนาะ ถ้ามันจะหอมหรือไม่หอมก็ไม่เป็นไร
เธอมันร้อนอยู่หรอร้อนอยู่หรือเปล่า
ตอนนี้นะคะนี้ก็เราจะเทใส่หอมไหม
หอมมาก
โคตรหอมเลยอะ อยากอยากให้ได้ดมอะ กลิ่นมันเป็นยังไงคะ กลิ่นมันอะ
กลิ่นแบบ
เหมือนเรากำลังไปร้านขนมจริงๆเลยเนาะ
จริง
คือโคตรหอมเลยทุกคน ถ้าเกิดว่าใครชอบกลิ่นหวานๆนะ บิวว่าแบบกลิ่นวานิลาเนี่ยคือตอบโจทย์มาก ถ้าบลูเบอร์รี่มันจะออกกลิ่นยังไงคะ ตามสัญชาตญาณของคนที่
มันคงจะออกเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่มั้งคะ
ไม่หมายถึงว่า
มันก็จะออกแบบ fruity fruity หน่อยหวานซ่อนเปรี้ยว
มันจะมีความเปรี้ยวๆด้วยปะ เอ อ เพราะว่าบางคนอ่ะ เขาอาจจะคิดว่าบลูเบอร์รี่มันแบบหวานๆไง
ใช่บลูเบอรี่ก็ต้องแบบ
แต่ว่า
อมเปรี้ยวเล
มันจะมีความอม็เปรี้ยวนะคะ
ก
แต่ว่าถ้าเกิดว่าชอบกลิ่นหวานเลยอ่ะ ก็แนะนำวานิลาไปเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าเป็นก่ลิ่นผลไม้เช่น
ๆใช
สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ อะไรเงี้ย มันจะติดความแบบ fruity มาด้วยนะคะ อย่างที่น้องเขาบอกว่ากลิ่นบลูเบอรี่ก็คงจะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่มั้งจ้ะ เฮ้ยนี่คือ
อุ้ยต้นนี้เหมือนแบบ
คือมันเป็นเทียนไปแล้วอะ
เหมือนอะไรวะรู้ละเหมือนอะไรเหมือนเหมือนครีมหน้าโดนัทอะของยี่ห้อหนึ่งพูดไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่เข้า
เหมือนอะไร ถ้าอยากถ้าอยากให้พูดก็เข้าด้วยนะคะ มันหอมมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็รอให้มันแห้งใช่ไหมเราค่อยปักไส้ปะแล้วเราไส้
ไส้มันต้อง
จุ่มลงไปเลยนะคะ
เธอต้องถืออย่างนี้ตลอดทั้งชีวิตเหรอ
เขาให้เอาตะเกียบมาทำอย่างนี้ปะ
ใช่ไม่เคยเห็นเห็นปะ
นี่นะคะ เราก็หย่อนไส้เทียนลงไป
แดงๆเล็กๆมา นะ
อ้า เราก็รอ
Genius
เราก็รอเวลานะคะ ให้มันเย็นนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันว่า พอมันเย็นแล้วเนี่ยเราจะสามารถตกแต่งหน้าเค้กของเราเค้กเทียนหอมของเราได้ไงบ้าง แล้วก็จะราดไอ้เจ้าเนี่ย <laughs> ลงไปได้ยังไง
ไม่แข่งมาแล้ว
ซึ่งตอนนี้มันแข็งหมดแล้วนะคะ เออ ก็เป็นความผิดพลาดเล็กเล็กๆน้อยๆ
ไม่เป็นไรก็ ก็ให้ดูเลยว่าถ้าซื้อไปต้องทำยังไง
เออ เพราะอันนี้คือเราก็แบบไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ที่จริงอ่ะมันควรจะแบ่งครึ่งของซอง คือครึ่งนึงอ่ะทำเนื้อ
เราพูดไม่ได้เราจะหันมาหาฉัน
ครึ่งนึงอ่ะทำ
ยัง
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา
แบ่งเอาไว้ทำเทียนเอยหนึ่งแต่งหน้าหนึ่ง
เออ ใช่ค่ะ แล้วก็ค่อยละลายทีละทีละอันไปนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะแข็งแบบนี้เดี๋ยวยัง่ไงเราก็รอให้เทียนของเราขึ้นรูปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะสำเร็จอย่างที่เราตั้งใจไว้ไหม
ใช
มาแล้วนะคะตอนนี้
เย
เย้ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณเกือบชั่วโมงนึงเนาะแต่ก็ไม่ชั่วโมง
้ เกือบชั่วโมงหลังจากที่เราไปรอเทียนแห้ง TikTok เอยใด่มา
ใช ตอนนี้นะคะก็สำเร็จแล้วนะคะ เราจะค่อยๆแกะออกมานะคะนี่
อันนี้นะครับ เอาใช้ที่หนีบปากเป็ดนะครับ
ที่หนีบนะคะ
เป็นกิฟเออ
กิฟเหรอ
อันนี้คืออันนี้แหละ
<laughs> นะคะ
ที่จริงถ้าใครไม่มีเนี่ยก็ใช้เป็นแบบ
ตะเกียบ
ตะเกียบหรือว่าแบบกิฟดำก็ได้
เออ ใช่ค่ะ เราจะค่อยๆแกะออกมานะคะเธอแกะ
อันนี้เป็นซิลิโคนที่เขาให้มานะ
เธอจงจำไว้นะ มันมีแค่ชิ้นเดียว
มันเลิศ
เธอต้องแกะออกมาให้มันเป็นเทียน
อย่างนี้นะครับ เราจะใช้การเห็นไหมเพื่อนเวลาแข็งเนี่ยเวลาเนี่ยเราเราจะง้างเราจะง้างวะ
ตึงตึง เราจะค่อยๆแงะมันออกมานะคะ
ง้างใช่ไหม เราจะค่อยๆ ดึงอันนี้ออกมาเพราะเป็นขอบซิลิโคนนะ
ภาษาไทย
ใช่
ขออนุญาตทำบนโต๊ะนะครับ
เกรดสี่ภาษาไทย
ได้ค่ะ
จับ
เธอจงจำไว้ว่ามีแค่อันเดียวนะ
แล้วก็ดึงลงมา
เทียนพรรษาของพวกเรา แทมทะดาแดมแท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 มวู้เลิศ
ทำทำ ทำทำ ลำซึ่งอะไรก็
เลิศ เออ
อ่าเรียบร้อย
มาแล้วนะคะต่อไป
กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมาก
ใช่ใช่แต่อันนี้คือกลิ่นหอมจริงๆนะคะ แบบอยากให้ทุกคนมาได้กลิ่นตอนนี้มากแล้วเราก็จะราดขั้นตอนต่อไป เอาใส่ในนี้ก่อนในกล่องก่อนเนาะ
เราใส่กล่องเลยนะครับ
แล้วเราก็ค่อยราดหน้ามัน อุ้ยพอมันอยู่ในกล่องแล้วมันก็น่ารักนะซิ
ดูสิเพื่อนๆมันปุ๊กปิ๊ก
เทเลยค่ะ
อันเนี้ยอาจจะต้องแบบค่อยๆตักราดเพราะว่าอันเนี้ยมันยังร้อนอยู่ไง
อืมอืม
เดี๋ยวเทียนอันนี้ก็จะละลายไปด้วย
ใช่ใช่ใช่ เพราะเราอะเอามันไปเข้าเวฟมาอีกรอบนึงนะคะไอ้เจ้านี่ ขอให้ไม่บง ขอให้ดี เราก็ทำการราดลงไปนะคะ เบาๆ สรุปราดลงไปเลย
เธอมันไม่หยดหยดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
มันไม่มาข้างๆอ่ะ มันไม่เป็นเหมือนในแบบอ่ะ
ตั้งใจมากเพราะมันอยู่นี้เป็นสีส้มแล้วอะ
เออคือนี่นี่มันจะไหลลงมาแล้วค่ะทุกคน
แล้วก็ค่อยๆแบบ เออ ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะคะ มันเป็นสีชมพู มันออกส้มแล้วตอนเนี้ย ที่ให้มันเลอะเลอะขอบลงมาหน่อย
เป็นสีแบบ พีชว้าโอเคอย่างนั้นแหละ
ว้าคุณแม่ เออ
อุ้ยหน้าเหมือนคัสตาร์ด
เออ ฉันว่ามันเนี่ย
ใช่ไหมเหมือนเค้กแล้วเหมือนคัสตาร์ด
เออเธอเธอให้มันหยดหยดขอบขอบเลยดิ เหมือนอันนั้นอะเออ
บูดต้มเล้งเนี่ยเบอร์แล้วค่ะคุณผู้ชม นี่คือ
สิ่งที่เราคิดนะคะ
มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ
กับสิ่งที่มันออกมา ขอดูแบบที่เราคิดหน่อยนะคะ
เราคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้
แบบนี้ อีแบบที่ออกมา
มันต้องหนึ่งไง
ไม่เป็นไรเราก็คือเป็นพุดดิ้งหน้าสตรอเบอรี่
เออเดี๋ยวเราจะใส่สตรอเบอรี่ลงไปนะคะ
คู่กับเค้กฟักทองนะ
<laughs> จริงๆ
เออได้อยู
คือคือต่อนเนี้ยแบบ
ได้อยู่แปลว่า
ก็ได้เลยเนี่ยได้เลย
<laughs> เราก็เอาอันนี้ปักเลยปะล่ะ ของตก ถ้ามันมีของตกแต่งแล้วมันอาจจะน่ารักขึ้นนะ
ใช่
แวร์
เราตัดไส้เทียนก่อนไหม หรือว่าจะปล่อยมันไปสูงอย่างนี้แหละ
เออน้ำมาวางก่อน
โอเค
ว่ามันจะเหลือไส้เทียนโผล่มาให้เราเห็นมันมีไหนอะอะ
อยู่ไหน นี่นะครับก็คือเป็นอ่าตัวตกแต่งของเป็นนะคะเทียนที่สำเร็จรูปแล้วนะครับที่
ที่ร้านเขาเอามาให้นะคะ
ใช่เอาไว้ตกแต่งหน้าเค้ก
ถ้าเราทำเองเนี่ยก็ไม่มีโอกาสที่มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ใช่ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
เนี่ย
วางบนเลยไหมอ่ะ
วางไปเลยวางไปเลยตกแต่งเซตกันตกแต่งเซซังเง นาโบริ
อ๋อที่จริงอ่ะถ้ามันยังไม่แข็งอ่ะเราค่อย
ทุกคน
เราค่อยเอาไฟแช็กมาจุด
นี่นะคะเป็นเทียนหอมชิ้นแรกนะคะ ในชีวิตของพวกเราสามคนนะคะ เราก็ได้เทียนหอมชิ้นแรกในชีวิตออกมา เอามาดูค่ะ ว่า
มาเบิ่งใกล้ๆค่ะคุณ
ว่ามันสภาพของมัน นี่
นี่
เธอมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ
น่ารักมากคุณผู้
<laughs>
อยากกินสุดๆไปเลย
ใช่ค่ะคือมันหอมมากนะคะทุกคนดู
ใช่เป็นแบบว่าฟรุตตี้เค้ก
ใช่
กลิ่นก็ดี
เนี่ยกลิ่นมันดีมากเลย
คนมาจะดีเหมือนคนทำเลยค่ะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ไม่มีอะไรทำว่างๆ บ้าๆบวมๆเหมือนเรานะคะ ก็ลองสั่งซื้อมาทำฆ่าเวลาคลายเหงาได้นะเนาะเออ
ใช่ ใช่ค่ะ
มันดีมากเลยอะ
อุปกรณ์มีแค่ไมโครเวฟกับถ้วยแค่นี้เลย
ใช่ไมโครเวฟกับถ้วยจริงๆ แล้วก็เพราะอย่างอื่นเขาก็เตรียมมาให้เราอยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยวคืนนี้นะคะพวกเราสามคนจะต้องขอตัวไปลองจุดเทียนก่อนนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย